สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราจะพาเพื่อนๆ FC มารีวิวร้าน ผู้ชายขายตูดนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะ ขายตูดอะไรคะผู้ชายขายตูดเป็ดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เรามาถึงร้านแล้วนะคะ น้องก็กำลังลูกค้ากำลังซื้ออยู่นะคะ ร้านนี้ก็จะขายเป็นไก่ย่าง ตูดเป็ดย่าง มีหมูมีไก่มีปลา แล้วก็ส้มตำนะคะ หนูสวัสดีจ้าลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ ครับก็มาดูนะคะ มีเมนูหลากหลายเลยนะคะเพื่อน วันนี้เรามารอบเช้าเลยรีวิวรอบเช้า
ลาบเป็ดต้มเป็ดก็มีจ้า
ค่ะ มีลาบเป็ด มีต้มเป็ด ก็มีนะคะ อย่าตกใจนะคะว่าผู้ชายขายตูดอะไร ตูดเป็ดค่ะเพื่อนๆ <laughs> ผู้ชายขายตูดเดี๋ยวสงสัยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว สโลแกนน่ารักมากเลยนะคะเพื่อน ก็จะมี ขายตูดเป็ดย่าง ตัวเป็ดย่างนะคะ ก็ไก่ย่างปลาย่าง ทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้อะไรครับ
ไส้เป็ดทอด
ไส้เป็ดทอดนะคะเพื่อน ว้าว อันนี้หน้าตา
ตูดเป็ด
นี่ไข่ตูดเป็ดค่ะเพื่อนๆไม้เท่าไหร่นะนาย
40 บาทครับ
40 บาทนะคะเพื่อนอันนี้นะคะ ตูดนะคะ อยากรู้ว่าผู้ชายขายตูดตูดอะไรก็ตูดเป็ดนั่นเองนะคะเพื่อน FC ว้าว อันนี้ก็จะเป็นไก่ย่าง ไม้ละ
40 บาท
40 บาท เป็นปีกนี่เท่าไหร่คะ20ป่ะ ขึ้นหรือยัง
5 บาท
25นะคะ แต่ก่อน20ปีนี้25พวกคอนี่ก็10 บาทใช่ไหม อันเล็ก10 บาทนะคะเพื่อน มีปลาดุก มี ปลาลาบองด้วยนะคะเพื่อน FC มีทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ที่ร้านผู้ชายขายตูดนะคะ ก็อยู่ที่ถนน ศรีธนามิตรนะคะ เพื่อนในเมืองสุรินทร์เรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูว่าน้องเขาย่างอะไรบ้าง ว้าว นี่คือเมนูเด็ดของเรา ตูดเป็ดย่างนั่นเอง ก็จะมีไก่ย่างของไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะเพื่อน แล้วก็ตูดเป็ด น้องเขากำลังย่างเลยนะคะ ย่างร้อนๆ ใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอมส่งกลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงถนน อยู่บนถนน ศรีธนามิตรนะคะ เข้ามาเส้น เลี้ยวแยกปัทมานนท์นะคะถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะก็จะไป เลี้ยวซ้ายนะคะถ้าเราเข้าตัวเมืองก็จะเลี้ยวขวานะคะ ก็เลยนครชัยแอร์มานะคะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านต้นน้ำนะคะ ร้านต้นไม้นะคะเพื่อน เลย ขับรถมาก็จะถ้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเพื่อน ก็ตรงที่เขาปั้นรูปช้างนะคะก็จะเห็นร้านน้องเลยนะคะ ร้านผู้ชายขายตูดเลยนะคะ น้องเขามาเพิ่งจะมาเปิดได้ไม่นานนะคะเพื่อน เมื่อปีที่แล้วนี่แหละนะคะ ร้านน้องเขาก็จะมี
เปิดนานแล้วค่ะพี่เปิดอยู่เส้นสายลำชีค่ะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ปี นี้ค่ะ
อ๋อ น้องเปิดนานแล้ว เปิด5-6 ปีอยู่ที่อื่นแต่ว่าเพิ่งจะมาใหม่อยู่ตรงศรีธนามิตรเมื่อปีที่แล้วนะคะ น้องย้ายจากตรงนู้นมาแล้วก็มาเปิดตรงใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะมุมนี้ ก็จะติดกับร้านขาย ของชำร่วยนะคะเอ้ยของขายส่งนะคะเพื่อน หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแวะเข้ามานะคะน้องใจดีมากเลยราคาถูกย่อมเยาคุยกันได้นะคะเพื่อนมีที่นั่งให้ทาน นั่งทานด้วยนะคะเพื่อน FC สะอาดโล่งดีนะคะ แล้วมีสูตรยังไงคะตูดเป็ดนี่มีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ น้ำจิ้มหรืออะไรที่เป็น
ก็มีน้ำจิ้มให้ค่ะ
มีน้ำจิ้มให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตูดเป็ดนี่หมักสมุนไพรใช่ไหมคะ นะคะก็สูตรพิเศษน้ำจิ้มนั่นเองนะเพื่อนๆ อันนี้แอดทานแล้วอร่อยนะคะ อร่อยมาก เพราะว่าทานแล้วเคยซื้อไปทานมาซื้อทานบ่อยนะคะทั้งส้มตำทั้งก็เป็ดย่างเคยมาซื้อ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ลอง <laughs> ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็มีโอกาสได้มารีวิวร้านผู้ชายขายตูดเป็ดนะคะ <laughs> วันนี้ ไปดูนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปดู ไปรีวิวร้านไหนบ้างนะคะเพื่อนๆ FC คอยติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วย เราเปิดเพจนะคะ เพจตะวันรัศมีทาง Facebook ตะวันรัศมีนะคะ ก็ติดตามเรา ที่เพจตะวันรัศมี TikTok นะคะ มีตะวันนะคะ ได้นะคะเพื่อนทาง TikTok ทางเพจของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะพยายาม ทำงานออกมาและผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ เริ่มต้นศักราชใหม่เราก็จะพยายาม ทำออกมาให้ดีที่สุด ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงๆกันทุกคนตลอดปี 2566 นะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกคนทุกท่าน นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ